สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอีกหนึ่งครั้งครับกับการ ตกกุ้ง นะ เดินทางมาเพื่อมาตกกุ้ง ก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับวันนี้เหยื่อที่เราใช้นี่เขามีให้เป็นหัวใจไก่ เราก็ต้องมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆครับ ชิ้นประมาณขนาดนี้ จากนั้นก็จะตกนะครับ เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับซึ่งมันก็จะมี ตัวคันกับตัวเบ็ดนะครับ ดู เยอะน่าจะเน่าใกล้จะเน่าแล้วเยอะ มันมีกลิ่นให้มันมีกลิ่นซึ่งเราชอบกลิ่นแรงๆ นะ ก่อนเราก็จะมีคันเบ็ดนะครับคันเบ็ดใน เบ็ดแล้วแต่จะใช้แบบไหนก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมเลือกใช้คันนี้มันอ่อนหน่อยนะครับเวลาชั่งก็ไม่ต้อง ดึงแรงนะครับแล้วก็มาอะไรออกมาก็ออกมาอย่างนี้ดึงออกมา นะนี่ ก็จะยาวขนาดนี้ เบ็ด ต่อมาทุ่น น้ำที่นี่ไม่ลึกนะครับเราต้องดูระดับน้ำครับลึกไม่ลึก ทุ่น เราก็ต้องชั่งทุ่น ชั่งทุ่นโดยใช้ตะกั่วถ่วงน้ำหนักนะครับกับ ตัวเบ็ดที่เราจะใช้เราน่าจะใช้สี ขาวแล้วกันง่ายดีเราวันนี้ลองเอานี้แล้วกัน เป็นใบไม้ ชั่งเพราะอะไรเพราะว่ากุ้งมันเป็นสัตว์ที่หากินหน้าดินนะครับ ถ้าเราเอาเบ็ดลอยไปมันจะไม่เหมือนปลากินไม่ได้นะครับ มันก็ต้องไปวางเบ็ดเราก็ต้องวางเนี่ยวางนอนอยู่กับพื้น ให้กุ้งมันกินนะครับแล้วก็พอทุ่นมันเดิน หรือทุ่นมันจมลงไปเนี่ยนะครับเราจะตวัดวิทย์ขึ้นมายกเหมือนปลาก็ไม่ได้เราต้องทำการที่เขาเรียกว่าชั่งก่อนนะครับถึงจะได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องทำการ เช็คก่อนนะครับ ว่าระดับน้ำมันขนาดไหนนะครับ อ่าพอดีวันนี้มาคนเดียวด้วย บางคนสงสัยนะว่าทำไม ผมถ่ายได้แค่นี้ <laughs> เพราะว่าผมผมมาคนเดียวนะ ทำทุกอย่างคนเดียวหมดถ่ายเองอะไรเองนะครับมันก็เลยตามสภาพนะครับ ตอนนี้เราก็เอาตรงนี้นะครับมันจะมีตัว stopper ตรงนี้ใส่ไปที่ปลาย ของคันเบ็ดของเราเลยนี่นะครับ ใส่ลงไปปุ๊บแค่ดึงปุ๊บ มันก็จะอยู่แล้วนะครับอยู่แล้วแค่นี้เองหลังจากนั้นทำการวัดเนาะ วัดว่าน้ำมันลึกขนาดไหนนะครับโดยการเอาตัวนี้ตะกั่วนะครับถ่วงกับ อันนี้นะครับถ่วงกับเบ็ดนะครับ ถ่วงกันเบ็ด ครับเข้าไปนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อให้มันหนัก จากนั้นเราก็ทำการชั่งนะครับ อ่าชั่งยังไงเดี๋ยวลองดูกันนะครับเราจะชั่งไงครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ถ้าจะให้ถูกนะครับให้ถูกต้องเลย ทุ่นจะต้องอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับนะครับซึ่งตอนนี้มันสูงเกินเห็นไหมครับเดี๋ยวเราต้องเลื่อนลงมาหน่อยนะครับเพราะงั้นถ้าเราตั้งระดับเนี้ยเนี่ย เบ็ดมันจะอะไรครับ เบ็ดมันจะไปกองที่พื้นมากเกินไปนะครับกุ้งจับจะไม่รู้เรื่องนะครับเดี๋ยวเลื่อนประมาณแค่หนึ่งเซนเท่านั้นนะครับลองดูซิเดี๋ยวชั่งให้ดูครับ อ่าผมจะชั่งให้ดู อ่าขึ้นมาก่อน อ่าลงไปใหม่ ไปปั๊บ นะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ นะครับพอดีครับพอวางปุ๊บ วาง มันจะ ได้ได้นี่เกินไปหน่อย ต่ำเกินไปหน่อยนะครับเราวางปุ๊บมันไม่ยอม มันไม่นอนนะครับทุ่นไม่นอนเห็นไหมทุ่นมันตั้ง ต้องให้มันนอนแบบนอนแบบนอนเอียงอ่ะนะครับผมต้องเลื่อนอีกนิดนึงนี่ มันจะต้องนอนนะครับ นี่ประมาณนี้ นอนอย่างนี้อ่านะครับมันจะนอนแบนถ้ากุ้งกินเมื่อไหร่มันก็จะตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับมันจะตั้งขึ้นเลยพอตั้งขึ้นปุ๊บเรารู้ว่ากุ้งมาจับเราก็ชั่ง ครับเดี๋ยวดูที่จะได้ไหม เดี๋ยวผมจะเกี่ยวเหยื่อก่อนนะครับ เหยื่อ ใหญ่ๆก็วันนี้ เทคนิคการเกี่ยวเหยื่อครับ นี่ เห็นไหม เหยื่อ โฟกัสโฟกัสยัง เทคนิคการเกี่ยวเหยื่อ นี่ครับเหยื่อจะต้องปลายเบ็ดจะไม่ต้องโผล่มานะครับเพราะว่ากุ้งมันกินแล้วจะระแวงนะครับเดี๋ยวเราเกี่ยวเหยื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราโยนลงไปเลยปั๊บ วางยังไงก็ได้แล้วรอให้กุ้งมากิน นะครับเหยื่อก็นอนอยู่ตรงนี้เนี่ย ผมซูมเข้าไปที่ทุ่นให้ดู นี่นะครับทุ่นก็จะนอน เมื่อไหร่ที่ทุ่นมันตั้งขึ้นมานี่แสดงว่า กุ้งเริ่มจับนะนะ ต้องรอใช้เวลานะครับเนี่ย นะครับ มันก็จะลอยผมไปเรื่อยทุ่นอ่ะ รอรอจนกว่ามันจะตั้งเมื่อไหร่ครับ รอดูครับว่าจะได้ไหมนะ ครับมันลอยไปครับทุ่นมันลอยไปแล้วครับทุกคน ลอยไปแล้วตัวแรกจะมาไหม ถ้ามันมีมันจะจับแล้วครับมันหิวครับกุ้งอ่ะ นะเพราะว่าธรรมชาติกุ้งมันทางเดินอาหารมันสั้นนะกินยังไงเดี๋ยวมันก็หิวไม่เกินสามสี่ชั่วโมงต้องกินใหม่ นะไม่เหมือนคนนะคนกินสามมื้อ กุ้งกินประมาณหกถึงแปดมื้อต่อวันนะ ดูมีอาการไหม เราก็ต้องลุ้นก่อนก่อนนะครับว่ามันจะ ระหว่างรอ กุ้งยังไม่จับนะครับแล้วก็ดูเนี่ยครับอุปกรณ์ของผมนะครับมีช่องมีอะไรมีคันเบ็ดนะครับ คันเบ็ดมันก็จะ อยู่ที่ความแข็งของคันมันจะมีระดับความแข็งความอ่อนของคันแล้วแต่เราชอบนะครับนี่เราใช้คันอ่อนตกนะครับ อ่าส่วนชุดนี้ก็จะเป็นชุดเบ็ดนะครับ นะ ลักษณะทุ่นก็แตกต่างกันไปนะครับแล้วจะชอบนะครับ อ่านะครับมีทุ่นหลายแบบนะครับเราจะเราชอบแล้วก็เลือกให้เหมาะสมกับวันที่กุ้งมากินนะครับ อุปกรณ์นะครับ กุ้งจะ ทำงานหรือเปล่าหรือหลอกเราอีกแล้ว เมื่อกี้ ชีวิตช่างน่าสงสารเหลือเกิน ลืมถ่าย ได้มาแล้วดูตัวแรกขนาด โอเคเลยครับเนี่ย นี่เห็นไหมฝ่ามือเทียบกับฝ่ามือผมเห็นไหมครับ นี่นะครับนี่ได้ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับแต้มแรก เดี๋ยวดูวันนี้จะได้สักกี่ตัวนะครับนี่เห็นไหม เมื่อกี้ลืมถ่ายตอนโอ้โห อุตส่าห์ทำตั้งนานเกือบจะไม่ได้ แต่ลืมกดของ นี่ของพี่ที่เขาตกข้างๆก็ได้เหมือนกันครับเนี่ย ไปครับพุ่งไปครับ พุ่งไปแล้วครับ คนเราได้อีกแล้วนะครับหนึ่งตัวครับดูนะครับ นี่นะครับ เรากำลังจะลากมันขึ้นมาครับ นี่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 เห็นไหมมันขึ้นมาแล้ว มาแล้ว ตัวที่สองของเรา นี่ นะครับใส่มากินที่ปาก นะครับกินที่ปากไซส์พอๆนี่ที่แค่ฝ่ามือ กินที่ปากเวลาเราออกก็นี่ครับมันจะเอากล้ามเห็นไหม มันจะมีกล้ามเล็กๆเนี่ยแต่เนี้ย กล้ามเนี่ยคอยหากินคอยคีบอาหารเข้านะครับ เล็กคีบอาหารเข้าเข้า เข้าไปในปากมันนะ อ่านี่มันกินพอมันกินปุ๊บเนี่ยเราก็เอาเบ็ดออก อ่า นะทำกินที่ปากมันไม่หลุดเนี่ยหลุดยากนะครับเนี่ย ดูตรงนี้ เห็นไหม เห็นไหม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  เห็นไหมเห็นไหมเราก็จะเอาเบ็ดออก อ่าตอนนี้มันก็เสร็จเราแล้ว เวลาจับบางคนจับไม่เป็นจะโดนกล้ามมันหนีบเห็นไหม เราต้องจับที่คางมันอย่างนี้นะครับพอรวบคางปุ๊บเนี่ยมันหนีบให้ตายมันก็หนีบไม่ถึงเราแล้วเนี่ยไหม นะนี่เรียบร้อย ตัวที่สองของวันนี้ดูไซส์โหใช้ได้นะไซส์นี่ เห็นไหมครับเทียบกับมือผมเห็นไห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 ม โอเคนะครับตัวที่สองเนี่ย ไปลงไป เสร็จแล้ว เราก็เปลี่ยนเหยื่อใหม่ นะครับ เกี่ยวเหยื่อไม่มีอะไรยากครับเกี่ยวอย่าให้เบ็ดโผล่แค่นี้เองดูครับ เบ็ดโผล่ แค่เนี้ย แล้วคุณก็โยนได้เลย จับไปแล้วครับตัวที่สามตัวที่สามจะได้ไหมดูนะครับนี่ครับเนี่ยทุ่นมาตั้งนะครับ น้ำหนักไหมน้ำหนักมีครับน้ำหนักมีครับ นี่ครับ ตัวที่สามครับเราจะลากขึ้นมาได้ไหมโอ้โหลูกเจี๊ยบครับ ดูครับลูกเจี๊ยบครับ ลูกเจี๊ยบน้อยครับ นี่ครับ ลูกเจี๊ยบน้อยน่าสงสารมันเหลือเกินเป็นเหยื่อของเราวันนี้ ไม่ต้องทำอะไรยกขึ้นมาได้เลยเนี่ย ตัวที่สามของวันนี้ เดี๋ยวแสงมันเข้า เป็นลูกเจี๊ยบน้อยนี่นี่น่าสงสารเหลือเกินมันคงจะหิวอะ แต่ก็กินได้เนี่ยต้มมาม่ามาม่าต้มมาม่ายังอร่อยอยู่นะครับกินเต็มปากแล้วผม ลูกเจี๊ยบน้อย เฮ้ยอย่าดื้อสิลูกเจี๊ยบ อ้าวนี่ลูกเจี๊ยบนะครับตัวที่สามดูนะครับตัวที่สาม จุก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  วันนี้พนักงานพี่เขาจะมาปล่อยกุ้งนะครับอ่าเขาจะปล่อยครึ่งชั่วโมงชั่วโมงแล้วแต่กติกาบอกเขานะครับ นี่ของพี่ก็ได้หนึ่งตัวกันนะครับ อ่าตอนนี้เราเปลี่ยนแผนใหม่เอาทุ่นใหม่มาลอง ให้มันอยู่ใกล้ๆออกซิเจน จะไม่ล่องลอยตามน้ำไปเท่าไหร่ เคยโดนมันหลอกหลายรอบอะ เหมือนจะกินแต่ไม่กินครับ หลังจากรอคอยมาเนิ่นนานครับผมก็จัดการตัวที่สี่ได้แล้ว โอ้โหลูกเจี๊ยบอีกแล้ว นี่ครับผมตัวที่สี่ ดูครับทุกคน กุ้งก็ตกไม่ได้ เจอแมวเหมียวมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย มันมีอะไรกับรองเท้าผมวะเนี่ย ฮะเหมียว ต้องมีคนเลี้ยงมันนะเพราะว่ามีคนเขาเล็บมันไม่คมอ่ะ มันโดนตัดเล็บแล้วมันจะคุยไม่เจ็บ อ่าซุกเลยครับซุกเลยครับ น้องเหมียวก็มา โอ้ย อ้าวมุดเลยครับ เหมียว เอาเอามีอะไรกับรองเท้าผมเนี่ย โอ้ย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 ถูกใจรองเท้าผม โอ้ยถูแล้วเป็นเท้าผมไม่ใช่กระดาษทรายครับถูไปเลยครับ โอ้ยเหมียวจ๋า นะครับเดี๋ยวผมก็ จะตกอีกสักประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับเพราะว่า มันจะเย็นแล้วเดี๋ยวต้องเดินทางกลับไกลพอสมควรใช้เวลาเดินทางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับว่าได้กี่ตัววันนี้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันเลยนะครับ นี่ผลงานของเราตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราเวลาสักครึ่งชั่วโมงนะครับดูซิว่าจะได้เพิ่มไหมนะครับ ตอนนี้ได้มาห้าตัว อ่าก่อนจะกลับ เรายังโชคดีครับได้หนึ่งตัวครับเป็นหกตัว นี่ตัวใหญ่พอสมควรนะครับ ก่อนกลับนะครับ เอายังมีแถมนะครับตัวที่เจ็ด เราจะเอาขึ้นให้ดูติด อ่าอยู่นี่ครับเห็นไหมครับมันลอยไปครับกุ้ง เห็นไหมเนี่ย นี่อยู่นี่ครับผม นี่ได้ตัวที่เจ็ดเต็มเต็มกินเต็มเต็ม โอ้ติดกีมัน เกือบจะไม่ได้ครับตัวนี้ตัวที่เจ็ด นี่เวลาจับกุ้งนะ เวลาจับกุ้งครับถ้าเราไม่อยากมันหนีบนะ จับอย่างเงี้ยเนี่ย จับจับตรงคางมันนะครับยังไงมันจะเอาก้ามมันหนีบเราไม่ได้อยู่แล้ว นะครับ อันนี้มันติดนะครับติดหนวดมันนี่ เนี่ยโชคดีที่เราได้ไหมแป๊บเดียวหลุดแล้วเนี่ยมันไม่ได้กิน อ่าตัวที่เจ็ดตัวใหญ่พอสมควรนะครับตัวใหญ่กว่าตัวตัวเลยเนี่ย นี่ทุกคนดูตัวที่เจ็ดดิตัวใหญ่สุด นี่ครับตัวที่เจ็ดเทียบกับมือผมเบ้อเร่อเลยครับผม นี่โชคดี ก่อนกลับยาวเท่าฝ่ามือผมเลย ยาวประมาณห้าหกนิ้วอ่ะ นี่ดู อ่าได้เจ็ดตัวนะครับของแถมก่อนกลับบ้าน